เจอพี่ช้างแล้วนะก็อย่าเลื่อนผ่านนะรอบที่แล้วนะพี่ช้างพาแตก3ตัวสำหรับ ตำไทยนะ903309พี่ช้างบอกมี3เจอพี่ช้างนะอย่าเลื่อนผ่าน ช่องนี้แบ่งปันให้ฟรีไม่ต้องเข้าบ้านถามว่าพี่ช้างมีบ้านไหมพี่ช้างก็มีบ้าน แต่เวลาพี่ช้างทำงานพี่ช้างไม่เคยที่จะมาบอกให้คนเข้าไปเอาเลขในบ้านพี่ช้างแบ่งปันให้เลยถ้าเจอแล้วชื่นชอบเห็นคลิป พี่ช้างไปดันฟีดหน้าใครก็กดไลค์กดแชร์ให้พี่ช้างด้วยพี่ช้างขอแค่นี้แหละขอเอาใจแลกใจมาแลกกับพี่ช้าง1 มิถุนาครับ เลขไปสัญจรที่จังหวัดบึงกาฬรอบนี้จับตา5ให้ดี พี่ช้างว่ามี5แน่นอนเดี๋ยวพี่ช้างจะปล่อยให้ พี่ช้างว่ามี5 5มันเด่นมาก5 3 8นี่ครับพูดแล้วขนลุกพี่ช้างแบ่งปันให้เลยถ้า พี่ๆแม่ๆชอบเลขของพี่ช้างนะ เอาไปซื้อได้เลย358 35 38 58พี่ช้างฟัน5รอบนี้พี่ช้างว่ายังไงก็ต้องมี5มาให้เห็น ถ้าชื่นชอบกดไลค์กดแชร์เก็บไว้ดูครับไม่ต้องเข้าบ้าน